สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านโพหวาย โรงเรียนต้นแบบในโครงการพัฒนายุวทูตความดี สู่วิถีพลเมืองโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยได้รับคัดเลือกจากกระทรวงการต่างประเทศ และสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ เป็นตัวแทนจังหวัดสุราษฎร์ธานีดำเนินโครงการ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อย่างต่อเนื่องเป็นต้นมา
นวัตกรรมต้นแบบความดีของโรงเรียนบ้านโพหวาย ชื่อนวัตกรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งความดี วัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนทำความดีต่อตนเอง และส่วนรวมอย่างเป็นรูปธรรม วิธีการดำเนินการผู้บริหารและครูร่วมกันสำรวจวิเคราะห์ความต้องการในการพัฒนานักเรียนในด้านต่างๆเพื่อสนับสนุนการเป็นยุวทูตที่ดี โดยมีเป้าหมายคือการปลูกจิตสำนึกฝึกจิตอาสา และพัฒนาโลกทัศน์ รวมทั้งร่วมกันถอดบทเรียนในการสังเคราะห์นวัตกรรมความดีสำหรับการจัดการเรียนการสอน โดยบูรณาการร่วมกับกิจกรรมในโรงเรียน ภายใต้โครงการพัฒนายุวทูตความดี สู่วิถีพลเมืองโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับภาคีเครือข่าย ในปกติแล้วนักเรียนจะใช้เวลาอยู่ในห้องเรียนมากที่สุด นวัตกรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งความดี จึงนำมาใช้เพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้เป็นยุวทูตที่ดี โดยใช้วงจรบริหารคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาเป็นตัวขับเคลื่อน และเมื่อสิ้นปีการศึกษาโรงเรียนได้จัด นิทรรศการเปิดบ้านเพื่อส่งเสริมเผยแพร่คนดีต่อชุมชนทุกสิ้นปีการศึกษา
เมื่อนักเรียนได้ดำเนินโครงการแล้วนะครับ ก็จะสามารถวางแผนสร้างความดีได้ โดยเริ่มตั้งแต่ยึดมั่นในความดีนั้นอย่างสม่ำเสมอ จนสามารถเป็นต้นแบบในการสร้างความดีนั้นได้ มีความรับผิดชอบ ความเสียสละ และรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นครับ ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรม บูรณาการร่วมกับ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมในห้องเรียน จนสามารถต่อยอดไปถึง โครงการ หนึ่งห้องเรียน หนึ่งโครงงานคุณธรรมได้ครับ นอกจากนี้ ทางโรงเรียนยังได้จัดนิทรรศการมีชีวิต เชิญโรงเรียนในเครือข่ายมาเยี่ยมชมนิทรรศการ ซึ่งทางโรงเรียนมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนที่ผ่านโครงการนี้ไปแล้ว จะสามารถเป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขครับ
นวัตกรรมต้นแบบ หนึ่งห้องเรียน หนึ่งความดี ยกระดับคุณภาพ พฤติกรรมความดี และคุณภาพการศึกษาไปพร้อมกันได้อย่างไร มีคำตอบค่ะ
สวัสดีค่ะ เพราะต้นกล้วยเป็นพืชที่หาง่ายในท้องถิ่น สามารถนำมาบูรณาการจัดการเรียนการสอนได้ง่าย และมีประสิทธิภาพต่อผู้เรียน โดยครูนุชใช้กระบวนการถอดบทเรียนร่วมกับผู้บริหาร และคณะครูตามกระบวนการของ พี ดี ซี เอ ค่ะ โดยเสริมสร้างบูรณาการความรู้แปดกลุ่มสาระได้แก่ สาระภาษาไทย เรียนรู้คำศัพท์คำว่ากล้วยค่ะ สาระคณิตศาสตร์ การเรียนรู้เรื่องการนับจำนวนของต้นกล้วย และก้านกล้วยค่ะ สาระวิทยาศาสตร์ การเรียนรู้ส่วนประกอบของต้นกล้วย สาระสังคมศึกษา การเรียนรู้วัฒนธรรมและการละเล่นของไทย สาระสุขศึกษาและพละศึกษา การเรียนรู้ผ่านการเคลื่อนไหว กิจกรรมต่างๆ สาระศิลปะ การเรียนรู้เกี่ยวกับการนำก้านกล้วยมาพิมพ์ผ้า สาระการงานอาชีพ การเรียนรู้การทำอาหารจากกล้วย และการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ ค่ะ และสาระภาษาต่างประเทศ การเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษของคำว่ากล้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนดำเนินการจัดสรรอาหารเสริมนม ให้นักเรียนนำกลับไปดื่มที่บ้านค่ะ โดยผู้บริหารและคณะครูร่วมกันถอดบทเรียน เปลี่ยนลังนมเป็นถุงหิ้ว ลดการใช้ถุงพลาสติก จึงเกิดลังนมมหัศจรรย์ ลังนมสร้างจิตสำนึก ปลูกความพอเพียง ริเริ่มสร้างสรรค์สู่นวัตกรรมความดี เสริมสร้างความรู้ บูรณาการแปดกลุ่มสาระ ได้แก่ สาระภาษาไทย กิจกรรมอ่านข้อความบนลังนมค่ะ สาระคณิตศาสตร์ กิจกรรมบอกรูปทรงเรขาคณิต สาระวิทยาศาสตร์ กิจกรรมทดลองสมบัติของสสาร สาระสังคมศึกษา กิจกรรมเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาระสุขศึกษาและพละศึกษา กิจกรรมอ่านเครื่องหมาย จี เอ็ม พี บนลังนม สาระศิลปะ กิจกรรมดีไซน์ลังนมในแบบของนักเรียนค่ะ สาระการงานอาชีพ กิจกรรมประดิษฐ์ลังนมมหัศจรรย์ และสาระภาษาต่างประเทศ กิจกรรมเรียนรู้คำศัพท์บนลังนมค่ะ
หนึ่งห้องเรียนหนึ่งความดี One Classroom One Good Project โรงเรียนบ้านโพหวาย สนับสนุนคนดี คนเก่ง พัฒนาสังคมสู่วิถีพลเมืองโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สวัสดีค่ะ
ยั่วถูดยั่วถูดความดีบทบาทหน้าที่ประกอบดีงามทั้งการคิดการ